ทังประสิทธิชัยมังคลังนะโมพุทธายะสิทธิชัยยะชโยนะโมเมตันเตเตสวาหายะกรุณาพระพุทธังเทวานามามิหันติติสวาหายะพระพุทธังบังเกิดพระธัมมังบังเกิดพระสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐมาเปิดโลกพระคาถายิติปิอรหังนะโมพุทธายะอาราธนานังมาเปิดมาเปิดด้วยนะโมพุทธาเทวานะมามิหันติติสวาหายะกรุณาพระพุทธังกรุณาพระธัมมังกรุณาพระสังฆังเทวานามามิหันติติสวาหะสวาโหมโหมด้วยนะโมพุทธายะชัยยะชโยนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภความหาพุทธบารมีสิทธิชัยมังคลัง เมตังเมตตากรุณาราภะราโภนะโมมหาราโภสิทธิชัยมังคลังพระพุทธังประสิทธิโชคสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิเม งาดผลนำเบิ่งน้ำมนต์แลนเป็นเลขเลย แลนเป็นเลขเลยพุ่น โชคลาภอันนี้ก็ดับไปแล้ว อันนี้แล่นเป็นเลขก่อนอันนี้แล่นเป็นเลขนี่
05
อันนี้แล่นเป็นเลขเด้น้ำมนต์ เห็นตัวใด อันนี้กำลังแลนอยู่นี่ กำลังแลน
เจ็ดยังน้อย
อันนี้กำลังแลนเป็นตัวเลขอันนี้จะเป็นตัวใด ไม่จะเอาสองถังนี่ไปรวมกันดิอันนี้เลขอย่างวะ
เลข 7
เลข 7เนาะ7อันนี้เลข7อันนี้เลข
คือจาก05นี่แม่อาจารย์
05ก็ได้นี่
หรือว่า95
05 95ติ05เลขงามคักได้นี่05อันนี้มันแลนอันนี้ยังบ่แลน แลนจิบอันนี้จะแลนอีกบ่
มันบ่นิ่งยังบ่นิ่ง
มันแลนจวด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 เป็นตัวเลขเลย